อ่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเนาะ เฮ็ดข้าวต้ม เฮ็ดโดเฮ็ดข้าวผัด <laughs> ข้าวต้มผัดเออโอ้ยเว้าก็ผิดเนาะ ตอนนี้ก็คั่นกะทิ เฮ็ดขายมื้ออื่นเนาะ ในส่วนการเฮ็ด ข้าวต้มผัดของเฮานี่คือจะใส่ แบบธรรมชาติคือมะพร้าวมันจะบ่มีกลิ่นหืน มันสิแซ่บกว่ากัน ความแซ่บ เพราะว่ามันสิใส่มะพร้าว จากหน่วยมันแท้ๆ คั่นเอา ใส่มือคั่นเอา มันจะใส่มันสิมันสิหอมกะทิมันสิหอมกว่ากัน ก็สิมีตะแกรงเอาไว้ห้อง อ่าได้ที่แล้วเฮาสิ เฮาสิกรองได้บาดนี้ ก็จะกรองเทลงเลยจ้ะ เพราะว่ามันเป็นตะแกรงใหญ่ ตอนนี้ถ่ายยังคืนแต่ว่าก็สิบ่ชัดปานใด สิบ่ชัดคือยังกลางเว้นปานใด ส่วนมากสิเฮ็ดใหม่ๆสดๆ คือจั่งสิขายมื้ออื่นนี่ก็สิเฮ็ดไว้ยามคืน ยามมื้อเช้าปรุงหม้อหม้อก็ยังร้อนๆอยู่ได้ตอนปรุงก็เอาไปขายเลย มันสิแซ่บกว่ากันถ้าเฮ็ดขนม แต่ว่าคนเฮาก็มักมักแบบง่ายๆหั่นล่ะวะ ตัวนี้มันก็สิเสียเวลาในการขูดมะพร้าวเนาะ มันสิเสียเวลาในการขูดมะพร้าวแล้วก็เพื่อสิขันเด้ แต่ว่าคนเฮาเขาก็ใส่กะทิกล่องแม่นบ่ล่ะ ว่าความแซ่บมันก็ต่างกันอยู่เด้อพี่น้อง มันสิหอมต่างกันแล้วมันสิบ่มีกลิ่น สิบ่อับพร้อม กินก็แซ่บกว่ากัน แต่ว่าของข้อยบ่ได้ใส่สีผสมอาหารส่วนมากถ้าเฮ็ด บางเทื่อเฮ็ดกระต้มผัดบางเทื่อก็ใบเตยถ้าอยากให้ข้าวเขียว ถ้าอยากให้ข้าวดำก็ใส่ข้าวก่ำเจ้าของเอง ข้าวก่ำเฮ็ดเอง ทำเองปลูกเองขายเอง บางคนว่าคือขายแพงแท้ว่าซั่นอ้าวบ่คิดค่าตำแหน่บ่ล่ะสิบ่คิดค่าเหือค่าแรงข้อยแหน่บ่เนาะ ข้อยก็เฮ็ดเพื่อสิแล้วแม่นบ่ล่ะ อ่าพอคั้นน้ำกะทิแล้วเราไปเบิ่งตอนอันนี้เนาะ ผัดข้าวบัดนี้ อ่าเรามาเบิ่งตอนเนาะบัดนี้เนาะ ในส่วนนี้ก็สิเป็นการ ผัดข้าวได้บัดนี้เขาเอิ้นว่าผัดข้าว เราก็เอาน้ำข้าวลงมาใส่กระทะ ใส่ไฟเข้าไป เดี๋ยว บ่ต้องใส่ไฟแห้งเลยจ้ะแต่วันนี้ดังทานจ้ะ ทุกอย่างธรรมศาสตร์เบิดทุกอย่างเลยจ้ะ แก๊สเกิดบ่ได้ใส่ ฝนก็สิตกล่ะ <laughs> แต่ว่าก็ ก็ยังเฮ็ดคือเก่า ของข่อยบอกเลยว่าแซ่บกว่าหมู่รับประกันรับประกันโดยเจ้าของเองเป็นหยังคือว่าจังซั่น เพราะว่าเฮ็ดทุกอย่างโดยธรรมชาติเบิดซุอย่าง นับตั้งแต่มะพร้าวก็คั้นมือ อันนี้กระทะใส่กระทะ ต่อไปเราก็สิ นำกะทิลงไป เบิ่งเบิ่งกะทิจ้ะ หัวมันคักๆเลยบ่แม่นหางมันเด้ หัวมันแท้ๆเลยจ้ะ ใส่ลงไป ความมันนี่บ่อยากเว้าจ้ะมันอยู่แล้ว อุปกรณ์เฮา สองอย่างเลย เทิงทัพพีเทิงตะหลิว เฮาบ่ใส่อย่างเดียว ในการเฮ็ด <laughs> อุปกรณ์สวยเพิ่น รอให้หม้อ อันนี้ก่อน ให้หม้อเดือดก่อนจั่งใส่น้ำตาล แต่ว่าน้ำตาลเราเฮ็ดเองบ่ได้เราก็เลยซื้อเขาใส่น้ำตาลทรายแดง ใส่น้ำตาลทรายแดง พอเรานำกะทิลงแล้วเนาะบาดนี้ เราก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็คนเคี่ยวอยู่ประมาณจัก เกือบสิบนาทีพู้นละจ้ะให้มันเข้ากันให้มันข้นให้มัน ไว้ง่ายได้ได้ขนาดนี้ จักหน่อยเราก็ปรุงปรุงลงพักให้มันเย็นเราจั่งสิห่อ ตอนนี้ก็ได้เวลาสิปรุงแล้ว ตอนนี้ก็ดึกแล้วได้แต่ว่าหัดเฮ็ดเสยอยู่ เฮือนอื่นเขารับเบิดแล้วเหลือแต่ข่อย เพื่ออยากให้ เพื่ออยากให้ผู้ที่กินของข่อยได้กินแซ่บๆเนาะได้กินของใหม่ของสดตลอดบ่ได้ว่าของเก่า กินแล้วแซ่บกินแล้วเออ เอามักหวานมักอันนี้ซ้ำได้ก็เอาตามใจเขาเอง ปรุงได้บัดนี้จ้ะ ปรุงถ่าให้เย็นจังห่อ โอ้ฮ้อน หลังจากหั่นห่อก็นำมาพักไว้ โอ้มันเหมือนเนาะอันนี้จ้ะให้มันเย็นจังห่อเนาะจ้ะเดี๋ยวถาเบิ่งตอนมันเย็นเราจะไปห่อ อ่ามาเบิ่งในส่วนต่อไปเนาะข้าวผัดเฮามันกะ เย็นเรียบร้อยแล้ว พร้อมสิได้ห่อแล้ว พร้อมสิได้ห่อแล้ว เฮามาเบิ่งในส่วนการห่อเนาะบัดนี้ เฮามาเบิ่งใบตองใบตองเฮาสิใส่ใบตองอ่อนแบบอ่อนเลยจ้ะอ่อนปานใดแห่งดีสีมันจะงาม นี่มันยังคืนเลยบ่เห็นว่ามันอ่อนส่ำใด เฮาสิใส่ใบตองแบบอ่อนแล้วก็บ่ได้ยากลนไฟบ่ได้ยากตากแดดเลยจ้ะ อ่ะเฮามาเบิ่งเลยเนาะ มื้อนี้ในการเฮ็ดเฮาสิใส่หนึ่งใส่หวด บ่ได้นึ่งใส่ซึ่งจ้ะ เรื่องของเรื่องก็คือขี้ขลาดเอาซึ่งออกมา <laughs> อ้าวลืมลืมใส่มันใส่กล้วยจ้ะมื้อนี้ใส่ใส่กล้วย เดี๋ยว ไปเอา อ่าพอเฮาห่อแล้วเนาะเฮาก็นำใส่หวด อ่ะมันมันบ่แม่นเนาะ อ่ะพอเฮาห่อแล้วเนาะเฮาก็นำใส่หวดแล้วก็ใส่ฝาปิดเนาะบัดนี้เนาะ ฝาปิดแล้วก็นั่งทาบัดนี้ เอานั่งทาก่อนจ้ะ นั่งทาจักชั่วโมงหนึงก็สุกดอกที่จริงบ่ถึงชั่วโมงก็สุกแล้วจ้ะ นั่งทาจักคราวเนาะเดี๋ยวก็สุก อ่าพอสุก นี่เขาก็นั่งถามมาเหิงแล้วเนาะบัดนี้พอมันสุกแล้วเขาก็โยกออกจากหม้อแล้วก็ ปรุงเลยจ้ะเอ้ยฮ้อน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  ฮ้อนมือจ้ะมันฮ้อนมันลวกมือ อ่าจ้ะมันยังฮ้อนอยู่จ้ะบ่ได้เปิดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ละจ้าพามาเบิ่งเฮ็ดข้าวต้มผัดเนาะ เฮ็ดข้าวต้มผัดของเฮา เดึกแล้วเด้อจ้ะสิไปนอนก่อนเด้อจ้ะเด้อฝากติดตาม คอมเมนต์มานำแนมแสดงความคิดเห็นมานำแนดีคือบ่ดีเฮ็ด <laughs> ว้ายไฟแตก <laughs> สิไปนอนแล้วจ้า ไปก่อนนะจ้า เพจนาลีนามสาลีเด้อจ้าเด้อ ตลาดปะโคง ข้าวกำข้าวดำ โอ้ยมีหลายอย่างจ้าแล้วแต่มือได้มีจ้าไปก่อนเด้อจ้าไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย